กระบี่มือหนึ่ง สนับสนุนโดย ลูกอมฮอล แป้งเย็นโปรเทคคอมพลีทไฟว์
คุณผู้ชมครับยังจำได้ไหมครับว่ารายการเรานะครับเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วนะครับกระบี่มือหนึ่งเคยนำเสนอคลิปชวนอึ้งเรื่องหนึ่งครับเป็นความสามารถของสาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะน่ารักมากเลยนะเธอสามารถรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะไซส์ใหญ่หรือว่าบิ๊กแพ็คเนี่ยคนเดียวได้ถึงสิบห่อจำได้ไหมฮะ
อืม อาแต่ค่ำคืนนี้ค่ะเรามีสาวไทยคนหนึ่งนะคะจะมาขอท้าชิงสร้างสถิติใหม่ในรายการของเราคนนี้เนี่ยนะคะเป็นถึงดีกรีเนี่ยเป็นถึงแชมป์กินจุระดับประเทศกันเลยทีเดียวโอ
อื่ ม นี่เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมฮะ
้ โอ้
ผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นแชมป์กินจุระดับประเทศนะครับอยากให้คุณผู้ชมนะไปได้เลยนะลองจินตนาการรูปร่างหน้าตาเธอดูนะว่าคนที่กินจุมากๆเนี่ยจะเป็นยังไงไหนลองเดาดิฮะเปียะ
อะ เอ่อตามประสบการณ์เวิร์กทูดาวของน้องเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคนที่กินจุได้จะต้องเป็นคนที่ตัวใหญ่ใหญ่มากๆแล้วก็น้ำหนักนี่
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลกรัมเผลอๆร้อยโลนะคะความสูงแน่นอนต้องมีพื้นที่ที่สูงใหญ่แต่ที่แน่ๆค่ะอายุต้องผ่านประสบการณ์ร้อนหนาวมา สี่สิบสอง ขาดตัวปีเลยเอาเลยเออ
จะบอกให้ครับว่าที่ปอบเปี๊ยะเดามาเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
มันถูกต้อง
ผิดหมดเลยฮะ ผิดหมดเลยฮะถ้าเป็นข้อเนี่ยศูนย์คะแนนนะฮะผิดหมดทุกอย่างครับแต่ถ้าอยากรู้นะครับว่าสาวไทยใจกล้าคนนี้จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยครับแบบใกล้ชิดด้วยฮะ
กระบี่ท้าชิง
ที่นี่บรรยากาศการแข่งกินจุที่ห้ำหั่นกันด้วยปริมาณจาน มีนักกินจุจำนวนมากมาท้าประลองกันในงานนี้ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็กินกันอย่างจุใจไม่มีกักกระเพาะกันเลยทีเดียว และใครจะคาดคิดกันละว่าแชมป์อันดับหนึ่งสุดยอดนักกินจุเมืองไทยคนใหม่ในปีนี้ จะเป็นสาวน้อยตัวเล็กบอบบางอย่างเธอคนนี้ สุวรรณาสมหมายหรือใหม่เจ้าหญิงแห่งการกินจุ แล้ววันนี้กระบี่มือหนึ่งก็ได้นัดกับสาวใหม่ไว้ครับเพื่อจะพาเธอมาพิสูจน์พลังกระเพาะ และที่นี่คือ The Emerald Hotel โรงแรมหรูชื่อดังย่านรัชดาที่กระบี่มือหนึ่งจะพาน้องใหม่มาทานอาหาร ว่าแต่เราจะไปทานที่ไหนกันล่ะเนี่ย
ใหม่มึงจะรีบไปไหนเนี่ยไม่ต้องรีบ ไปรีบไม่ได้หรอกเร็วๆหิวเดี๋ยวร้านมันจะปิดต้องรีบไปกินไปเร็วๆเร็ว
อ้าว วิ่งไปนู่นและใจเย็นใจเย็นท่าทางจะหิว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบร้อนไปไหนครับน้องใหม่ <laughs> เรื่องกินนี่ต้องยกให้เขาเลยล่ะครับ และนี่แหละครับคุณผู้ชมร้านที่สาวใหม่จะมาโชว์พลังกระเพาะ ที่นี่คือร้านไดอิจิร้านอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่โอ้โห ดูสิครับอาหารแต่ละอย่างน่าทานทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาแซลมอนว้า และปลาดิบนานาชนิดซูชิหน้าต่างๆส่วนด้านนี้คือเทปันยากิที่ทำกันใหม่ๆสดๆนอกจากนี้ยังมีอาหารคาวหวานอีกหลายชนิดโอ้โห เห็นแล้วหิวแทนเลยล่ะครับ ดูเหมือนว่านาทีนี้น้องใหม่ยังใจไม่อยู่แล้วล่ะครับเอาเป็นว่าเราปล่อยให้เธอเริ่มทานได้ตามใจกันเลยดีกว่า คุณผู้ชมครับเราลองมาแอบดูกันนะครับว่าน้องใหม่เขาจะเลือกกินอะไรบ้างและจะตักมามากน้อยแค่ไหนตามมาดูกันเลยครับ โอ้โห เผลอแป๊บเดียวน้องใหม่ก็ไปจัดของที่เธออยากจะทานมาซะเต็มโต๊ะ เรามาชมกันนะครับว่าน้องใหม่เขาจะทานอาหารชุดแรกหมดหรือไม่อือหือตัวก็เล็กนิดเดียว รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ อือหือโอ้โห แม่คุณผู้ชมครับดูสิครับหมดไปทีละจานสองจาน และนี่ยังไม่รวมกับที่มาเสิร์ฟให้ใหม่แบบเรื่อยๆอีกนะครับเนี่ย แม่คุณเอ้ยเอาไปเก็บไว้ที่ไหนหมด ในระหว่างที่สาวใหม่กินไปเรื่อยๆแบบนอนสต็อปทีมงานสาวสวยของเราก็ได้จดบันทึกทุกชิ้นทุกคำที่เธอทานเพื่อเก็บสถิติจำนวนอาหารที่สาวใหม่เขาทานเข้าไป แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าทีมงานของเราจะจดทันไหมล่ะครับเนี่ย <laughs> จดกันมือหงิกเลยทีเดียว หยุดแล้วล่ะครับคุณผู้ชมสาวใหม่ของเราหยุดทานซะแล้วแต่ไม่ใช่เพราะว่าอิ่มหรอกนะครับแต่เป็นเพราะหมดเวลาร้านปิดครับ <laughs> กินกันจนร้านปิดเลยทีเดียวพูดกับใครใครเขาจะเชื่อละเนี่ย แล้วที่เห็นจานกองเต็มโต๊ะเยอะขนาดนี้โอ้โห ทั้งหมดนี่น้องใหม่เขากินคนเดียวเลยนะครับขอย้ำว่าทานคนเดียวไม่มีใครช่วยเลยโอ้ยแม่เจ้านี่แหละครับเจ้าหญิงแห่งการกินจุ
ถามว่าอิ่มไม่อิ่มหรอกกินต่อได้แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นถ้าแบบอยู่ดีพาเข้าไปเข้าร้านส้มตำเลยกินต่อได้เลยเมื่อกี้ที่หนูกินไปชอบกินปลาดิบมากที่สุดเลยเพราะว่าแบบ กินแล้วเหมือนลงแดง <laughs> ติดใจไปกินที่ญี่ปุ่นมาแล้วแบบจะต้องเส้นซ่านกลับมาหากินที่เมืองไทยให้ได้เมื่อเช้ากินมาแล้วกินข้าวมาสองจานพูนๆด้วยกินต้มจืดมาถ้วยหนึ่งกินแกงหน่อไม้แกงเหมือนเป็นแกงเปิดหน่อไม้มาอีกถ้วยหนึ่งกินทอดมันไหม <laughs> กินมาแล้วจุใจมากเลยก่อนมา
เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาลองชมสถิติที่ทีมงานได้บันทึกเอาไว้นะครับว่าเมื่อสักครู่น้องใหม่เขาทานอะไรไปบ้าง เริ่มจาก ขนมจีบห้าชิ้นไก่ทอดหกชิ้นไข่ตุ๋นสิบสี่ถ้วยหมูก้อนทอดสิบชิ้นเทปังยากิชามโตห้าจานหอยเชลล์อีกหกตัวหอยแมลงภู่ห้าตัวปูอัดสิบหกชิ้นปลาดิบหกสิบห้าชิ้นซูชิสิบสี่ชิ้นยำแมงกระพรุนสามถ้วยกุ้งตัวเล็กยี่สิบเอ็ดตัวกุ้งย่างตัวโตอีกสิบตัวสาหร่ายญี่ปุ่นจานยักษ์หนึ่งจานทาโกยากิห้าลูกปลาไข่สามตัวปลาย่างเก้าชิ้นปลาหมึกสิบแปดชิ้นบาร์บีคิวสามไม้แคลิฟอร์เนียโรอีกสองโรสดน้ำซุปไปอีกสามถ้วยขนมเค้กเจ็ดถ้วยน้ำแข็งใสหนึ่งถ้วยและตบท้ายด้วยน้ำอัดลมอีกหกแก้ว ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลทำให้น้ำหนักตัวของน้องใหม่จากเดิมสี่สิบสองกิโลกรัมพุ่งพรวดขึ้นมาเป็น สี่สิบสี่จุดแปด กิโลกรัมเท่ากับว่าน้องใหม่เขาทานอาหารไปทั้งหมดรวมแล้ว สองจุดห้า กิโลกรัมโอ้ยแล้วดูสิครับน้องใหม่ทานเข้าไปเยอะขนาดนั้นแต่พุงของเธอก็ยังแฟบแบนราบโอ้โห ราวกับว่ามีหลุมดำอยู่ในกระเพาะอาหารของเธอว้าย แต่ทว่าเส้นทางการเขมือบเอ้ย เส้นทางการรับทานของสาวใหม่เจ้าหญิงแห่งการกินจุยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เอาเป็นว่าช่วงหน้ากระบี่มือหนึ่งจะพาคุณผู้ชมและน้องใหม่ไปเซอร์ไพรส์กับการกินจุที่จะทำให้คุณต้องตะลึงอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาอิ่มกันแบบจุกๆไปด้วยกันนะครับ
เป็นไง
โอ๊ย
อึ้งอึ้งเป็นไงสี่สิบสองตัวใหญ่
คือหนูไม่น่าเชื่อเลยว่าน้องกินคนเดียวไหว
เออ
คือน้องใหม่ตัวเล็กมากแล้วกินหมดแล้วกินหมดได้ยังไงเอาไปไว้ที่ไหนเนี่ยทำได้ไง
เออ เออ อย่าว่าแต่เปียงงนะครับพี่นี่ก็ยังงงอยู่เลยฮะทีมงานนะครับที่ไปถ่ายทำนะเห็นกับตาตัวเองมาแล้วก็บอกว่าอัศจรรย์ใจกันทุกคนครับ แล้วต้องบอกนะครับคุณผู้ชมครับที่เห็นน้องใหม่รับประทานไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะแค่ออเดิร์ฟครับแค่รองท้องเท่านั้นฮะช่วงหน้ายังมีมากกว่านี้อีกครับ
อะไรนะคะ
ฮะ
ยังมีช่วงหน้าอีกเหรอคะพี่
ยังมีช่วงหน้าครับคือหลังจากที่น้องใหม่เขารับประทานบุฟเฟ่ที่เห็นทั้งหมดทั้งมวลเข้าไปแล้วนะเธอก็บ่นออกมาครับบอกว่าเฮ้ย ท้องยังว่างอยู่เลยยังได้นะเนี่ย เพราะฉะนั้นช่วงนี้พักแป๊บเดียวครับช่วงหน้ากลับมาพบกันครับที่บอกไปแล้วครับว่าสาวนักกินชาวญี่ปุ่นเธอสามารถรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปสิบซองน้องใหม่ประกาศว่าเธอทำได้มากกว่านั้นฮะ
ถ้าพูดสักขนาดนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นิ่งๆนะนิ่งๆเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูกัน
มหัศจรรย์นะ
โอ้โหน่ากลัวครับ ไม่เคยเห็นครับ
เป็นคนที่ตัวเล็กๆถ้าดูเผินๆแล้วเหมือนจะทานได้นิดเดียว
เก่งมากๆเลย
กระบี่มือหนึ่ง